ชีวิตคนเรานี่นะครับบางทีมันก็ตลก69เหมือนกันนะฮะหลายคนแย่หลายคนรุ่งไม่สามารถคาดเดาได้เช่นเดียวกับริชาร์ลิซอนชายหนุ่มผอมกระร่องผู้ใช้ฟุตบอลพลิกชะตาชีวิตจากคนที่กำลังหมดหวังกลายมาเป็นคนที่มีความหวังของทีมชาติบราซิลครั้งหนึ่งเขาเคยเกือบหันหลังให้กับวงการลูกหนังไปแล้วเพราะว่าผิดหวังจนท้อใจแต่อะไรที่ดลบันดาลให้ริชาร์ลิซอนต่อสู้จนไต่เต้าขึ้นมาเป็นนักเตะค่าตัวแพงเป็นตัวหลักของทีมชาติเป็นความหวังเหรียญทองบอกเลยว่าชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเรื่องราวของนักเตะบราซิลก็เป็นเหมือนหนังที่มีพล็อตแหละครับก็คือต่อสู้กับความยากลำบากให้อารมณ์ว่ากำลังนั่งดูวงเวียนชีวิตหากเป็นบทเพลงก็คงเหมือนเพลงชีวิตนี่ของพี่เสือธนพลที่ร้องว่าทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทองซึ่งริชาร์ลิซอนนะครับคือหนึ่งในบทชีวิตเรื่องนี้เพราะว่ากว่าที่เขาจะได้เติบโตมาได้นั้นก็ต้องปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่เด็กๆริชาร์ลิซอนอาศัยอยู่กับครอบครัวโดยมีพี่น้อง2คนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆฐานะทางบ้านก็เรียกว่ายากจนพ่อและแม่ของเขานะครับมีอาชีพทำนาทำไร่แต่ทว่ามันไม่พอกับการเลี้ยงชีพครอบครัวทำให้ริชาร์ลิซอนต้องส่งเสียตัวเองในการเป็นเด็กขายไอติมเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือจุนเจือชีวิตเด็กๆในบราซิลหลายคนนะครับเมื่อครอบครัวมีฐานะยากจนก็หลงผิดไปเดินทางสายดำพัวพันกับยาจนชีวิตกูไม่กลับซึ่งริชาร์ลิซอนไม่อยากจะเป็นแบบนั้นเมื่อโตขึ้นเขาเลือกยอมห่างกับพ่อและแม่ไปอาศัยอยู่กับคุณลุงเพราะได้อยู่ใกล้กับสนามฟุตบอลมันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาหวังจะพึ่งเพื่อจะเป็นอนาคตของตัวเองและครอบครัวซึ่งคนเราก็ใช่ว่าจะเกิดมาเก่งและมีพรสวรรค์ไปซะทุกคนครับบางคนมีความฝันแต่ไม่อาจก้าวไปถึงมันได้เช่นเดียวกับริชาร์ลิซอนเพราะว่าก่อนที่เขาจะก้าวมาถึงจุดนี้เขาเคยเกือบหันหลังให้กับวงการลูกหนังไปแล้วเพราะว่าผิดหวังจนท้อแท้เนื่องจากถูกหลายๆทีมปฏิเสธจนถึงขั้นที่เจ้าตัวเคยบอกว่าผมผิดหวังมาขนาดไหนนะระต่อให้คุณใช้10 นิ้วนับก็คงไม่พอซึ่งหากตัวของริชาร์ลิซอนยอมแพ้ต่อโชคชะตาก็คงจะไม่มีใครรู้จักเขาไปแล้วเพราะว่าเขายอมทุบหม้อข้าวหม้อแกงเดิมพันครั้งสุดท้ายในชีวิตนำเงินที่เหลือติดตัวจากการทำงานเลี้ยงชีพเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับอเมริกามิเนโรสโมสรซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเกิด600 กิโลเมตรพร้อมกับตั้งปณิธานไว้ว่าหากไม่ผ่านการตัดตัวครั้งนี้ตัวเขานะครับจะหันหลังให้กับวงการฟุตบอลทันทีอย่างไรก็ตามนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นเมื่อมีการทดสอบฝีเท้าและริชาร์ลิซอนนะครับก็ได้รับบรรจุเข้าเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของสโมสรแห่งนี้ด้วยวัยราวๆ17 ปีซึ่งหลังจากที่เขานะครับเดินตามความฝันได้เข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของอเมริกามิเนโรมาปี 2014 แล้วผ่านไปไม่นานแค่ราวๆเพียง 12 เดือนเขาก็ก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่โลดแล่นในเวทีบราซิลเลบีก่อนจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจทีมดังจากเซเรียเอนะครับลีกสูงสุดแห่งวงการลูกหนังบราซิลก่อนที่สุดท้ายนะครับจะมีการเซ็นสัญญากันที่ยาวๆ5 ปีสุดท้ายจากเด็กขายไอติมตอนนี้ริชาร์ลิสันเป็นนักเตะที่มีค่าตัวราวๆ88 ล้านบาทเข้าไปแล้วซึ่งเพียงแค่2ซีซั่นกับฟูมิเนนเซ่นะครับจุดเปลี่ยนชีวิตก็เข้ามาอีกครั้งเมื่อมีวัตฟอร์ดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความประทับใจในฝีเท้าหลังเห็นฟอร์มดาวยิงรายนี้นะครับจากการซัดไป15 ประตูจาก36 นัดในปีที่2กับสโมสรสุดท้ายนะครับชีวิตเขาก้าวกระโดดเพราะได้ไปอยู่กับแตนอาละวาดจริงๆซึ่งจากเด็กยากจนนะครับสู่นักเตะที่จะได้ค้าแข่งในลีกที่ดีที่สุดในโลกบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ซึ่งตอนที่ริชาร์ลิซอนนะครับเก็บข้าวของย้ายออกจากฟูมิเนเซ่มาค้าแข่งกับวัตฟอร์ดไม่มีใครรู้จักเขาไม่มีใครสนใจต่อให้ย้ายมาด้วยค่าตัว 11.2 ล้านปอนด์แต่ทว่าริชาร์ลิซอนนะครับก็กู่ก้องชื่อเสียงตัวเองด้วยการลงไปปั่นป่วนแนวรับลิเวอร์พูลและช่วยพาทีมนะครับเสมอกับหงแดง3-3 ทั้งที่วันนั้นนะครับคือเกมเปิดซิงบนลีกลูกหนังแดนผู้ดีซึ่งเพียงแค่1ปีเท่านั้นนะครับผมวัตฟอร์ดก็กลายเป็นที่เล็กไปแล้วสำหรับริชาร์ลิซอนเพราะว่าเส้นทางอาชีพของเขาได้ขยับขยายอีกครั้งซึ่งนอกจากฝีเท้าที่เก่งกาจแล้วมันยังบวกไปกับโชควาสนาของแกด้วยเพราะว่ามาโกซินว่าเจ้านายเก่าสมัยแตนอาละวาดโยกไปกุมบังเหียนเอเวอร์ตันก่อนตัดสินใจดึงตัวริชาร์ลิซอนมาด้วยแต่ทว่าคราวนี้นะครับเขาไม่ได้มาในฐานะแข้ง no name อีกต่อไปแล้วเพราะว่าวันนั้นนะครับเอเวอร์ตันยอมทุ่มทุนสร้างเปเงินเป็นสถิติสโมสร50 ล้านปอนด์เพื่อจะดึงตัวริชาร์ลิซอนมาร่วมทีมซึ่งหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าฝีตีนของมึงถึงแล้วหรือแชมป์ก็ไม่มียิงประตูก็ไม่ได้มากมายแต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าโค้ชคู่บุญอย่างมาโกซินวาให้บอร์ดบริหารทุ่มเงินขนาดนี้เชื่อเถอะว่าไอ้หมอนี่มีของดีอยู่แน่ซึ่งว่ากันตามตรงแหละครับเมื่อคุณได้มาอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษโอกาสที่จะก้าวไปติดทีมชาติก็สูงมากขึ้นเพราะว่าได้รับการจับตามองเป็นพิเศษแน่ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับริชาร์ลิซอนไม่เคยถูกเรียกติดทีมชาติใหญ่แม้แต่ครั้งเดียวแต่หลังจากที่เขานะครับไปอยู่เอเวอร์ตันไม่นานก็ถูกเรียกไปติดทีมชาติบราซิลเป็นครั้งแรกในยุคตีเต้เมื่อปี 2018 ใช้เวลาแค่2นัดกับทัพเซเลเซาเท่านั้นซึ่งดาวยิงรายนี้ก็เปิดซิงซัด2ประตูให้กับบราซิลได้ทันทีและนัดอุ่นเครื่องถล่มเอลซัลวาดอร์ไป5-0 ซึ่งพอติดทีมชาตินะครับผมริชาร์ลิซอนก็ต้องรักษามาตรฐานการเล่นไว้ให้ได้เพราะว่าบราซิลนั้นเป็นทีมที่แข่งขันแย่งชิงตำแหน่งกันสูงมากไม่ว่าจะเป็นเนย์ม่าร์ ฟิมิโนกราเบียลเชซุสซึ่งยังจำได้ดีครับวันที่ตีเต้จะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติบราซิลไปลุยศึกโคปาอเมริกา 2019 เขาได้กลับไปนั่งลุ้นกับเด็กๆในบ้านเกิดประหนึ่งว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านและทันทีที่มีชื่อเขาอยู่ในทัพแซมบ้านะครับก็กระโดดโลดเต้นไม่ต้องรักษาภาพพจน์ใดๆทั้งนั้นซึ่งทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับผมตัวเขาไม่ได้ถูกเรียกไปเป็นอะไหล่ของทีมแต่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มรอบแบ่งกลุ่มมีชื่อทั้งเป็นผู้ยิงและแอสซิสต์แต่ทว่าน่าเสียดายที่รอบน็อกเอาท์ดันไปมีปัญหาเรื่องความฟิตไม่พร้อมอย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2019 มาครองได้สำเร็จนับเป็นแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิตของเขาเลยซึ่งจากที่ตัวเขานะครับมีสถานะเคยเป็นเด็กใหม่ในทีมชาติมาตอนนี้กลายเป็นตัวหลักของทัพแซมบ้าภายใต้การคุมทัพของตีเต้ไปเรียบร้อยเพราะอย่างล่าสุดนะครับทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกา 2021 พี่แกลงสนามเป็นตัวจริงเกือบทุกนัดไม่เพียงแค่นั้นนะครับปัจจุบันริชาร์ลิซอนเป็นนักเตะแซมบ้า1จาก2คนในชุดโคปาอเมริกา 2021 ที่ต้องมารับใช้ชาติอย่างต่อเนื่องกับการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2020 ที่โตเกียวซึ่งมาโอลิมปิกครั้งนี้นะครับตัวเขาถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในทีมเต็มตัวเพราะว่าไม่นับโควต้าอายุเกินที่เรียกมา3คนเขาเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสสูงสุดของทีมด้วยวัย 24 ปีนั่นเป็นที่มาของการได้สวมเบอร์ 10 ลุยมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติจริงอยู่ที่ดาวเตะจากค่ายทอฟฟี่สีน้ำเงินจะเคยคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาครองแล้วแต่ก็อาจจะโดนครหาได้ว่าได้มาเพราะว่ามีคนอื่นช่วยแบกดังนั้นนะครับที่โตเกียวเกมหนนี้ริชาร์ลิซอนจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้โลกได้เห็นว่าตัวเขาก็มีดีพอเหมือนกันในการเป็นจอมทัพพาแซมบ้าป้องกันแชมป์คว้าเหรียญทองมาครองได้อีกรอบและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ